สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพนจะมารีวิว การใช้เอ็นตัดหญ้านะคะ การใช้เอ็นตัดหญ้าแทนใบตัดหญ้านะคะ ก็มีข้อดีคือการตัดหญ้าได้เร็วมากและปลอดภัยค่ะ ตัดพื้นที่แคบๆได้ดีมากเลยค่ะ เหมาะกับสำหรับหญ้าที่ไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่นะคะ จะตัดได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็มีจานกลมๆแล้วก็เป็นสายเอ็นแบบนี้เลยนะคะ ตัดหญ้าขาดได้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นหญ้าที่สั้นๆนะคะ นอกจากจะมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันค่ะ ต้องเปลี่ยนบ่อยนะคะ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายมากค่ะ การใส่น้ำมันเครื่องตัดหญ้าต้องมีน้ำมันออโตลูปด้วยนะคะ ผสมกันค่ะ ก็มีขวดตวงนะคะ ตามปริมาณน้ำมันนะคะ น้ำมันออโตลูป2ฝา เท่ากับ น้ำมัน 1 ขวดนะคะ ผสมเสร็จแล้วก็เทลงไปในถังเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เป็นมือใหม่หัดตัดหญ้านะคะ ซื้ออุปกรณ์มาก็ต้องมารีวิวกันนะคะ ยังไงก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ถ้าทำไม่ถูกยังไงนะคะ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันเลยนะคะ ว่าจะติดหรือเปล่า เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปตัดหญ้ากันเลยนะคะ ตัดหญ้าได้รวดเร็วและสะดวกมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much for watching, my friend.
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's